สวัสดีครับพบกับผมต่ายณัฐดลนะครับวันนี้กับ <coughs> สกู๊ปพิเศษนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับในเพจรู้ดวงรู้เข็มทิศนะครับศาสตร์ของไพ่พรหมยานนะครับที่ แฟ <coughs> นเพจทุกคน ติดตามก็ขอบคุณมากด้วยนะครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของท้าวเวสสุวรรณครับนะครับหรือว่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่เรารู้จักกันดีนะครับเรื่องของท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวพุทธ พุทธมหายานเนี่ยเราจะเรียกท่านว่าท้าวกุเวนนะครับหรือว่าท้าวเวสสุวรรณ ในตำนานกล่าวอย่างนี้ฮะว่า ทุกครั้งเนี่ยนะฮะที่จะมีการเปิดชำระบัญชีนะครับชำระบัญชีของวิญญาณทั้งหลายต่างๆเนี่ยจะมีท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับเป็นองค์ประธาน แล้วก็ท้าวจตุโลกบาลอีกสามท่านเนี่ยนะครับจะเป็น รองประธานหรือว่าเป็นเหรัญญิกหรือว่า เลขาอะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้เนี่ยก่อนวันพระนะครับก่อนวันพระขึ้นสิบห้าค่ำหรือที่เราเรียกกันว่าวันโกนนะฮะ ทาง สภาของ วิญญาณเนี่ยทางสภาพิจารณาวิญญาณเนี่ยก็จะมีประชุมกันพูดคุยกันนะครับในการพิจารณาดูนะครับญาณนะครับแล้วก็ดูเทวดาชั้นต่ำ นะครับที่ไม่ได้ชั้นสูงมากลงมาเนี่ยเทวดาเนี่ยจะมีแสงสว่างนะครับเมื่อแสงสว่างของเทวดาองค์ไหนเนี่ยหรือเทวดาทั่วไปที่ตรวจดูแล้วเนี่ยมีแสงสว่างเลือนลางน้อยลงน้อยลงเนี่ยแสดงว่าอยู่ในยุคนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ยทำความชั่วแล้วก็ทำเขาเรียกว่าผิดศีลกันเยอะนะครับในช่วงนั้นเองนะครับจะเป็นช่วงที่คือก่อนวันพระหรือว่าวันโกนเนี่ยนะครับท้าวจตุโลกบาลนะครับทั้งสี่หรือว่า องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะปลดปล่อยนะครับดวงวิญญาณเรียกว่าสาม สามแดนโลกธาตุนั้นสามารถที่จะมองเห็นกันได้ไม่ว่าจะเป็น สวรรค์โลกมนุษย์หรือว่าแดนนรกเนี่ยนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อหากันได้โดยที่ไม่มีอะไรปิดนะครับทีนี้หลังจากที่เปิดเปิดประตูออกไปเนี่ยเปิดให้กับเจอกันได้เนี่ยนะครับ กล่าวกันว่าอย่างนี้ครับกล่าวกันว่า มนุษย์นะครับที่ทำสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าผิดศีลเยอะๆทำเร็วเยอะๆเนี่ย จะเกิด สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็คือว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือตายหรือถูกฆ่าหรือศึกสงครามแล้วอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการกระทำของวิญญาณชั่วร้ายที่ถูกปล่อยออกมา ทำนะครับแล้วทำให้มนุษย์คนนี้ เสียชีวิตไปก่อนเวลาอันควรหรือที่เรียกว่าสัมภเวสี แล้วก็ไปที่สภาเพื่อพิจารณานะครับนั่นคือ ประวัติที่กล่าวกันไว้นะครับทีนี้เนี่ย องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคือยังไงในตำนานก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะเป็นผู้ที่เรียกว่าอยู่เหนือ พวกอมนุษย์เป็นหัวหน้าเลยแล้วก็จะเป็นผู้ที่กำราบนะครับพวกปีศาจผีปีศาจเลวร้ายทุกอย่างเนี่ยจะกลัวท้าวเวสสุวรรณมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในอาชีพบางอาชีพจะต้องมีองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยใช้เพื่อสะกดวิญญาณไม่ว่าจะเป็นสัปเหร่อ นะครับทหารหรือตำรวจ ที่จะต้องต่อสู้กับโจรภัยผู้ร้ายพวกนี้นะครับจะนิยมที่จะแขวนหรือว่า มีคาถาขององค์ท้าวเวสสุวรรณติดตัวไว้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางศาสตร์ของทาง ฮวงจุ้ยจีนก็เหมือนกับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเปรียบเสมือนกับเสือคาบดาบเลยนะครับเพราะสามารถที่จะ ป้องกันสิ่งชั่วร้ายเข้าบ้านได้เหมือนกัน เราจะเห็นว่าในอดีตเนี่ยเราจะเอา รูปผ้ายันหรือรูปท้าวเวสสุวรรณเนี่ยผูกติดไว้ที่ประตูหน้าบ้านนะครับป้องกันสิ่งอัปมงคลหรือสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาในบ้านเรา นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็น คุณวิเศษหรือว่าสรรพคุณของ ท้าวเวสสุวรรณที่หลายๆคนนั้นเคารพสักการะบูชานะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกที่ ต้องการโชคลาภการงานหรือความสำเร็จนะครับเมื่อบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับและถ้าท่านประพฤติดีนะครับอยู่ในศีลอยู่ในธรรมสวดมนต์เจริญภาวนาอยู่เรื่อยนี้หรือว่าทำความดีใส่บาตรทำทาน ขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณส่วนใหญ่นะครับประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียว ผม ได้มีโอกาสนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่บูชาแล้วก็สักการะ นะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณอย่างมากเลยนะครับมีได้มีโอกาสเกือบทุกปีครับผมจะไปกราบองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่ที่วัดจุกเชอนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าวัดหลวงพ่อช้างนะครับที่วัดจุกเชออยู่ที่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเดินทางก็ไม่ลำบากนะครับเดินทางเมื่อเราไปถึงฉะเชิงเทราเราไปกราบนมัสการไหว้หลวงพ่อโสธรที่วัดโสธรจากนั้นเดินทางออกมาที่เรียกว่าขับขี่มาตามเส้นทางเลยนะครับเลยวัดหลวงพ่อโสธรมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามทางจะมีป้ายบอกเลยครับไม่เกินห้ากิโลก็จะมาถึงวัดจุกเชอ นะครับใน <coughs> ในวัดจุกเชอก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่สององค์นะครับองค์สีแดงกับองค์สีม่วงเขาเรียกว่าองค์รุ่งเรืองรุ่งเรืองกับร่ำรวยนะครับสององค์นี้เนี่ยก็อธิษฐานจิตนะครับแล้วก็ขอพรโดยที่ทางวัดจะเตรียม ของที่จะสักการะบูชานะครับจะมีน้ำแดงผ้าเจ็ดสีหรือแม้กระทั่งธูปเทียนเนี่ยเราไปบูชามาแล้วก็ขอพรท่านทุกครั้งที่ไปขอพรท่านนะครับทุกครั้งที่ผมไปเนี่ยผมจะค่อนข้างจะสำเร็จอยู่ตลอดเวลาในการขอพรขององค์ท้าวเวสสุวรรณโดยเฉพาะเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินแต่ส่วนใหญ่จะขอเรื่องการงาน นะครับหลังจากที่เรายืนสวดคาถาขององค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราสวดคาถาไปแล้ว ตัวเราสั่นหรือมีความรู้สึกแบบ สยิวขึ้นมาเนี่ยแหละครับ เรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเรียกว่าเราสื่อถึงจิตถึงท่านและท่านก็รับทราบถึงสิ่งที่เราปรารถนาและอยากได้นะครับทุกปีผมจะไปกราบแล้วก็ไปไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณดังนั้นนะครับ แฟนเพจทุกท่านนะครับหลายคนเนี่ยดูดวงส่วนตัวกับผมมาเช็คดวงส่วนตัวกับผม ผมดูดวงให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นดวงสามคำถามดวงห้าคำถามหรือแม้แต่ดูดวงส่วนตัวเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าดาวดาวเสาร์เสียหรือว่าดาวเจ็ดนะครับดาวเสาร์ดาว ดาวห้าหรือว่าดาวพฤหัสเสียเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแนะนำให้สักการะแล้วก็บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเพราะ ดาวเสาร์หรือดาวเจ็ดเสียมันเปรียบเสมือนกับวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายที่กำลังติดตามหรือเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังเล่นงานคุณอยู่ ส่วนดาวพฤหัสหรือดาวห้ามันก็เปรียบเสมือนกับดวงของคุณนั้นตกนะครับมีแต่เหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีมีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลหรือเสียเงินเสียทองดังนั้นหากบูชาท้าวเวสสุวรรณหรือมีท้าวเวสสุวรรณติดตัวไว้บูชาไว้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีและดวงชะตาคุณจะแข็งแกร่งขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ทางเพจรู้ดวงรู้เข็มทิศวันนี้เรานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณขึ้นมานะครับและเราก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ผมเคยทำขึ้นมาให้กับแฟนเพจหลายคนที่ตอนนั้นโอ้โหบูชากันอย่างเนืองแน่นนะครับตอนนี้แฟนเพจที่เข้ามาใหม่คนไหนที่ยังไม่ได้ถ้าต้องการอยากจะบูชาสักการะหรืออยากจะเช่าองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เข้มขลังที่ผ่านการทำพิธีมาอย่างดีแล้วเนี่ยก็ inbox ติดต่อเข้ามาที่เพจเราได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมครับถ้า จิตใจไม่ดีเหตุการณ์ไม่ดีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับเรา นะครับสวดมนต์เจริญภาวนาทำบุญรักษาศีลหรือ สักการะบูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณจะทำให้เราผ่าน สิ่งที่ไม่ดีไปได้ครับสำหรับวันนี้ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ